สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทุกๆคนอีกแล้วทำอะไรกันอยู่คะไปดูคลิปด้วยกันค่ะ นี่คือส่วนผสมของไส้ ไส้จะนำไปใช้กับกะหรี่ปั๊บก็ได้ หรือจะนำไปใช้กับปั้นสิบก็ได้นะคะ เป็นปลาทูน่าเห็ดหอม หัวหอมแดงสามเกลอนะคะ กระเทียมพริกไทยรากผักชี ข่า น้ำตาลที่นี่เราอยู่ต่างประเทศไม่มีน้ำตาลปี๊บนะคะเพิ่งหมดไปนี้เป็นน้ำตาลอ้อยนะคะ คุณใช้น้ำตาลปี๊บค่ะ หรือใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ อันนี้เป็นน้ำปลาจะใช้น้ำปลาหรือซีอิ๊วขาวก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิธีทำทำยังไง หอมแดงที่ซอยได้เสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ จบลงแล้วหวังว่าทุกๆคนคงจะชอบไม่มากก็น้อย ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Tasty Food ทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ วันนี้คงต้องลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ